ครับ งานเข้าแต่เช้าเลยครับ เช้านี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับ หอยตันปั๊ม อ่าเนี่ย ก็ แท้งน้ำผมมันเป็น แท้งแบบสิบขอบแบบนี้นะครับ อันนี้คือแท้งที่จะปั๊ม น้ำไปให้หมูกินนะ เนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือ มันหอยมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ แล้วมันก็เข้ามาตันปั๊ม แบบนี้ นี่ ได้เรื่องเลย ก็ มีวิธีแก้ครับ ก็ ถ้าใครต่อ ปั๊มน้ำแบบนี้ แล้วก็ ไม่อยากให้มีปัญหาเหมือนของผมก็คือ นี่นะครับ ต้องติด กรองก่อนเข้าปั๊มนะครับ แล้วจะไม่มีปัญหาของผมก็เดี๋ยวผมจะแก้ไขกันต่อไปในอนาคตแต่ดู โอ้โห ติดท่อไปยึกยือหมดละ ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้ครับ แยง แยงปั๊มมันไปก่อน ก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อ กดลิงก์ไว้ให้ใน ในใต้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ถ้า ใครต้องการก็ ฝากกดซื้อผ่าน ไอช่องทางของผมด้วยนะครับ ผมจะได้ค่าคอม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ